สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการหัวใจนักสู้ครับ และสำหรับรายการของเราวันนี้นะครับ ผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับหนึ่งกลไกสำคัญ ที่ทำให้กีฬาบ็อกเซียในประเทศไทย กลายเป็นทีมที่ทั้งโลกต้องจดจำกับโค้ชแจ่ม สัมฤทธิ์ คชศิลา หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมกีฬาบ็อกเซียทีมชาติไทยครับ
ผมนะครับเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนกีฬาบ็อกเซียนะครับ ปัจจุบันนะครับอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีครับ ก็เดิมทีเป็นคนชอบเล่นกีฬาอยู่แล้วนะครับตั้งแต่สมัยเด็กๆก็ได้ได้เป็นนักกีฬานะครับของอำเภอโรงเรียนอะไรเงี้ยแล้วก็ใช้ กีฬาเป็นสื่อในการเข้ารับการศึกษาได้โควต้านักกีฬาได้ไปเรียนระดับมหาลัยเราไปเรียนในระดับมหาลัยที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒก็เรียนคณะพละศึกษา นะครับหลังจากจบระดับปริญญาตรีนะครับก็ไม่ได้เข้าหมอดในกีฬาเลย
นั่นคือการแนะนำตัวให้เราได้รู้จักอย่างเป็นทางการครั้งแรกของยอดโค้ชคนนี้ โค้ชแจ่ม สัมฤทธิ์ คชศิลา ยอดโค้ชอีกคนหนึ่งที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จระดับโลกของทีมกีฬาบ็อกเซียทีมชาติไทยในทุกวันนี้ ซึ่งการเข้ามาเป็นฟันเฟืองสำคัญในทีมกีฬาบ็อกเซียของโค้ชแจ่มก็ต้องต่อสู้ฝ่าฟันไม่ต่างจากตัวนักกีฬาเช่นกัน เพราะแม้จะเรียนจบปริญญาตรีด้านพละศึกษามาโดยตรง แต่เส้นทางของกีฬาก็ดูจะห่างไกลจากวิถีชีวิตของโค้ชแจ่มในเวลานั้นอย่างมากมาย เมื่อต้องพยายามช่วยเหลือธุรกิจทางบ้านที่ครอบครัวให้ช่วยดูแล จนเกือบสิบปีให้หลัง กลิ่นอายของกีฬาก็เข้ามาในชีวิตอีกครั้ง เมื่อโค้ชแจ่ม อยากศึกษาต่อในระดับปริญญาโท
ในการเข้ามาสู่วงการก็เริ่มจากการที่ กลับมาเรียนในระดับปริญญาโทนะครับก็ไปเรียนวิทยาศาสตร์การกีฬาที่ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒเหมือนเดิมนะครับพอดีอาจารย์ก็ได้นำกีฬาบ็อกเซียเข้ามาเป็นกีฬาสาธิตเราก็เลยเริ่มสนใจกีฬาบ็อกเซียตั้งแต่นั้นมา ในในช่วงที่ไปทำก็เผอิญได้ไปทำนักกีฬาระดับโรงเรียนก็ซึ่งเป็นโรงเรียนของศรีสังวาลนนทบุรีนะครับเป็นของมูลนิธิสมเด็จย่าบังเอิญไปชนะทีมชาติชุดเดิมหลังจากนั้นก็ได้รับทาบทามจากประธานชมรมกีฬาบ็อกเซียสมัยนั้นก็จะเป็นพี่ต้นหรือนายอัครพลปั้นสนิทนะครับเป็นประธานชักชวนให้เข้ามาสู่กีฬาบ็อกเซียครับถ้าเริ่มจริงๆก็ต้องเริ่ม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เริ่มจากการที่ทำเด็กก่อนที่เข้ามาคลุกคลีแล้วก็พอ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า หรือปี สองพันหก ก็ได้เข้าไปอยู่ในทีมสตาฟของทีมชาติไทยไปร่วมแข่งขันเฟสปิกเกมที่มาเลเซีย
และตั้งแต่วันนั้นโค้ชแจ่มก็ไม่เคยห่างหายจากกีฬาบ็อกเซียอีกเลย จนถึงวันนี้กว่า สิบห้า ปีแล้วบนถนนสายนี้ ซึ่งแม้จะเริ่มต้นเพียงเพราะว่าอยากจะสำเร็จการศึกษาปริญญาโทในสาขาวิทยาศาสตร์การกีฬาเท่านั้น แต่การได้สัมผัสกับนักกีฬาผู้พิการอย่างใกล้ชิดในทุกๆวัน ก็ทำให้กำแพงในใจของโค้ชแจ่มค่อยๆหายไป จากเพียงแค่มาสอนแบบครู กลายเป็นความทุ่มเทแบบโค้ช จากการทำเพียงเพราะหน้าที่ กลายเป็นทำเพราะความรัก จากศิษย์และอาจารย์ก็ขยับความผูกพันเป็นครอบครัว นั่นจึงทำให้โค้ชแจ่มกลายเป็นส่วนสำคัญของครอบครัวบ็อกเซียทีมชาติไทยในเวลาต่อมา
เอาง่ายๆคือความผูกพันเรามีความผูกพันกันมากกว่าอย่างนักกีฬาบางคนเนี่ยอยู่กับผมอย่างนายวรวุฒิหรือเราเรียกกันเจมเนี่ยอยู่กับผมตั้งแต่สมัยสิบขวบ เราเลี้ยงกันมาตั้งแต่เด็กๆเหมือนพ่อกับลูกมันเลยเป็นความผูกพันวันหนึ่งถ้าเราจะทิ้งไปเราเหมือนเราต้องไปหาบ้านใหม่อย่างเงี้ยเราก็ต้องไปปรับสภาพใหม่ แต่ถามว่าบางครั้งก็มีหลายชนิดกีฬาที่ทาบทามมาให้ไปช่วยทำอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ยังผูกพันตรงนี้อยู่เราแค่มีความตั้งใจว่าอยากจะช่วยยกระดับโดยเอากีฬาเนี่ยเป็นตัวช่วยยกระดับฐานะหรือคุณภาพชีวิตของเขาให้มันดีขึ้น นะครับประมาณอย่างนี้แต่พอพอพอเราอยู่ไปเนี่ยความคิดเราเริ่มเปลี่ยนแล้ว ว่าเอ้ยในการที่เราทำตรงนั้น เมื่อเขาได้รับแล้วเราจะทำตัวยังไงให้เป็นประโยชน์มากขึ้นก็เปลี่ยนเป้าหมายตัวเองว่าทำยังไงให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยทดแทนบุญคุณแผ่นดินชดใช้แผ่นดินที่เราเกิดเช่นชาติเราทำเพื่อชาติไหมทำเพื่ออะไรอย่างนี้
และโค้ชแจ่มมาอยู่ร่วมกับประวัติศาสตร์ความสำเร็จของวงการบ็อกเซียได้อย่างไร ช่วงหน้ากลับมาพบคำตอบกันครับ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองนะครับกับหัวใจนักสู้เรายังคงอยู่กับเส้นทางประวัติศาสตร์ของบ็อกเซียทีมชาติไทยและผู้ชายคนนี้กับโค้ชแจ่ม สัมฤทธิ์ คชศิลาหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมกีฬาบ็อกเซียทีมชาติไทยครับ การต่อสู้ของทีมบ็อกเซียทีมชาติไทยและโค้ชแจ่มนั้น แรกเริ่มเดิมทีก็เป็นในแบบกีฬาที่อยู่นอกสายตาของใครหลายๆคน ฉะนั้นความสะดวกสบายของสถานที่หรืออุปกรณ์การฝึกซ้อมจึงไม่สามารถตอบสนองความต้องการได้มากนักแม้จะเริ่มมีเหรียญให้ได้ชื่นชมจากระดับพาราลิมปิกตั้งแต่ปี สองพันสี่ ที่กรุงเอเธนส์ประเทศกรีซ แต่นั่นก็ยังไม่เพียงพอที่จะทำให้กีฬาบ็อกเซียเป็นที่สนใจได้มากนัก จนกระทั่งการเข้ามามีบทบาทสำคัญของคุณ chutinant bhirombhakdi ในฐานะประธานคณะกรรมการพาราลิมปิกแห่งประเทศไทยในช่วงปี สองพันเก้า หลังจากนั้นมาก็เกิดภาพแห่งความสำเร็จที่โด่งดังไปทั่วโลกเพียงชั่วข้ามคืน ในพาราลิมปิกปี สองพันสิบสอง ที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ และส่งผลให้โค้ชแจ่มที่อยู่กับทีมมาตลอดรวมไปถึงนักกีฬาทุกๆคนก็กลายเป็นความหวังของแฟนๆกีฬาชาวไทยทั้งประเทศจนถึงวันนี้
ถ้าสำหรับตัวเองนะครับรู้สึก คิดว่าเราภูมิใจในสิ่งที่เราได้ทำมาเพื่อกีฬานี้แล้วเราเห็นการเปลี่ยนแปลงที่เป็นแบบเป็นรูปธรรมมากขึ้นจากการที่เราไม่มีอะไรณวันนี้เราได้ ได้มีศูนย์ฝึกเป็นของตัวเองโดยได้รับความกรุณาจากท่านผู้ใหญ่หลายๆท่านมาสร้างศูนย์ฝึกแห่งนี้ให้เราท่านนายกของเรานะครับคุณnaiyanobhนะครับ bhirombhakdi ผมมองว่าท่านเป็น บุรุษหนุ่มที่มีวิสัยทัศน์ในเรื่องของกีฬาดีมาก นะครับมีความกล้าที่จะทำในสิ่งที่เรื่องบางเรื่องที่ผู้ใหญ่บางท่านไม่กล้าทำ เพราะบางครั้งเรื่องบางเรื่องในกีฬาบ็อกเซียเป็นเรื่องของการตัดสินใจที่ค่อนข้างต้องต้องต่อสู้กับหนึ่งในเรื่องของสหพันธ์ แล้วก็ต่อสู้กับอีกหลายๆประเทศหลายๆอะไรองค์กรที่มันมีส่วนเกี่ยวข้องกับกีฬาอันนี้คือความภาคภูมิใจที่ผมได้รับ คือตอนนี้แนวทางที่เรามาเนี่ยมันถูกทางแล้ว ความยั่งยืนของบ็อกเซียผมคิดว่าน่าจะยั่งยืนต่อไปนะครับในอนาคตถ้าถ้ารูปแบบในเรื่องของการยั่งยืนเนี่ยตอนนี้แนวทางที่ผมกำลังปฏิบัติอยู่ก็คือมองหานักกีฬาหน้าใหม่ขึ้นมาทดแทนอยู่ตลอดเพราะว่านักกีฬาที่ที่เรามีอยู่ณปัจจุบันเนี่ยก็คือก็ใช้งานมาประมาณสิบปีแล้ว อันนั้นมันจะต้องเป็นรุ่นต่อรุ่นต่อรุ่นต่อรุ่นเพราะยิ่งตอนนี้เราได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานค่อนข้างเยอะ ถ้าเรามีการบริหารจัดการหรืออะไรที่ดีเนี่ยผมว่าบ็อกเซีย ไปได้อีกไกลครับ
การต่อสู้ร่วมกันของทีมกีฬาบ็อกเซียทีมชาติไทยกับโค้ชแจ่มมาอย่างยาวนานนั้น หากจะกล่าวถึงผลตอบแทนที่ได้รับในวันนี้ อาจไม่ใช่ชื่อเสียง หรือเงินทอง หรือสภาพความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเท่านั้น หากแต่มันยังหมายถึงความผูกพันที่มีให้แก่กันมากขึ้น และที่สำคัญที่สุดก็คือ การส่งแรงบันดาลใจสู่กันและกันมากขึ้น ซึ่งไม่ใช่เพียงแค่นักกีฬาผู้พิการคนอื่นเท่านั้น หากแต่มันยังหมายถึงพวกเราทุกคนอีกด้วย ที่ได้รับแรงบันดาลใจนี้ จากพวกเขาเหล่าฮีโร่นักกีฬาบ็อกเซียทีมชาติไทย และโค้ชของพวกเขา กับโค้ชแจ่ม สัมฤทธิ์ คชศิลา หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมกีฬาบ็อกเซียทีมชาติไทยครับ
แรงบันดาลใจที่เขามอบให้ผมว่าเราเราเราผูกพันกันมากกว่านะครับเรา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 กระตุ้นกันอะเรามีความเอื้ออาทรกันเรามีความเห็นอกเห็นใจกันเป็นแรงบันดาลใจหนึ่งทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากอยู่ต่อ ถ้าจริงๆแล้วอ่ะผมต้องขอบคุณพวกเขา นะครับบางครั้งที่เรารู้สึกว่าเราท้อ นะครับร่างกายเราครบแต่เราเราไปเห็นเขาอ่ะสภาพที่เขาไม่พร้อมเนี่ยเขายังสู้แล้วเราอ่ะร่างกายครบเราจะไม่สู้เหรออันนี้คือสิ่งที่เขาให้เราผมคิดอย่างนี้นะครับ สิ่งที่ต้องขอบคุณที่สุดก็คือ ขอบคุณบิดามารดาเราก่อนนะครับลำดับที่สองก็คือสมเด็จย่าโรงเรียนศรีสังวาลเป็นจุดกำเนิดที่ทำให้มีชื่อคำว่าโค้ชแจ่มเพราะเราได้สตาร์ทในเรื่องของกีฬานี้ที่นั่นเหมือนเป็นสถานที่แรกที่ทำให้เราได้มีวันนี้แล้วก็มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒองค์ความรู้ครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนเรามาอันนี้ครับแล้วก็ท่านนายกนะครับที่ก็ให้โอกาสเราได้ทำหน้าที่ตรงนี้นะครับแล้วคณะกรรมการทุกคนนะครับได้ให้โอกาสเราได้ปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้
ใจอยากจะยืนตะโกนให้ถึงขอบฟ้า ว่าไม่กลัวอะไรจะสู้ด้วยใจที่มี บวกกับเรี่ยวแรงในมือ ตั้งใจจะทำให้ดี สู้อย่างนี้จะแพ้ให้มันรู้ไป ใจอยาก
ก็หวังว่าข้อคิดนะครับและแนวทางการต่อสู้ของโค้ชแจ่มในวันนี้นะครับจะส่งต่อเป็นแรงบันดาลใจดีๆให้กับคุณผู้ชม มีหัวใจที่ไม่แพ้เหมือนกับเขาได้ครับ และกลับมาพบกับหัวใจนักสู้ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าเวลาเดียวกันนี้นะครับสำหรับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ผมต้องขอบคุณพวกเขาบางครั้งที่เรารู้สึกว่าเราท้อร่างกายเราครบแต่เราไปเห็นเขาอะสภาพที่เขาไม่พร้อมเนี่ยเขายังสู้แล้วเราอะร่างกายครบเราจะไม่สู้เหรอ